โอเคพี่
กูจะแบบ <coughs> จมูกมันบ้าอะไรเงี้ยแล้วมันก็พูดต่อเลยแบบพูดแบบเกี่ยวกับแบบท่านบนฟ้าโอเคไหม
ได้พี่
โอ้ จะรักแกบ้าเลยอะไรเงี้ย เพื่อรัก หักเหลี่ยม หักเหลี่ยมโหด โอเคไหม
ไง
มาพร้อมยังจ๊ะ
พี่บอมพิมพ์ว่าไงอ่ะ
ไง เขาจะเอาฉากมึงเมื่อกี้ไม่เดี๋ยวไม่ต้องอะไรบอมมึงไปไหนก่อนก็ได้ไป มา3 2 1พ้องทักเฟซมาทำเอาไอ้โง่ เอาไอ้บอมมามึงเอาก่อนเปิดมามึงก็พูดเลย
คุณ ซอมบี้
ไอ้บอมมาเนี่ยไอ้บอมมาเนี่ย
ครับ
จริงจังนะไอ้แม่งโคตรนานเขานั่งรอมึงกันหมดตอนนั้นอ่ะ
โอเค
มึงพูดแบบแบบ
ขอโทษขอโทษไว้
อะไร เพื่อน
ขอโทษได้ไหม
ถ้าดูอยู่บนนั้นไอ้บอมมึงเงียบก่อน
โอเค
อยู่บนนั้นอะไรอ่ะ
คนที่เดินคนที่กูดูอยู่ได้ไหมพี่บอมอยู่ข้างหน้าคุณ
โอเคพอไหมเร็วเร็ว
โอเคพี่
ง่วงนอนจัด
ทำไมดาวมันรูปคุ้นๆยังไงหรือกูคิดเอง
<coughs> มาไอ้จ้ามึงพูด
ไปพี่
เปิดมา3 2 1อัดเลยเหี้ย
<laughs> โอเค
เปิดมาก็นะมันเดิมไอ้จ้าเสียงอะไรบ้านมึงอ่ะ
<laughs>
บ้านมึงอะไรร้องไว้มันนึงนะ
เขียนแล้วก็เต็มเลย
แค่เอฟเฟกต์เหรอวะไอ้
<laughs>
กูงงแบบเด็กงงหัดพาร์ทนี้แล้วไม่มีเขียดแถวนี้เดี๋ยวมึงก็พูดก็ได้เขียดร้องหนึ่งแถวนี้เต็มเลยนะเนี่ยเหี้ยไหม
เฮ้ยมึงเลิกล้อกันสักที
ยังฮาเบื้องหลังยังฮามึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ย
เอาเลยฮาจริง
บอกว่าเดี๋ยวมึงค่อยพูดว่าไอ้แถวนี้มันเขียดร้องเยอะจริงๆเลย
ลงไปใต้เท้าเขียนยัง
มาแล้ว
FriendsCraft Official
โถ่เอ้ย กู นายได้ยินฉันไหม ฉันไม่รู้ว่านายอยู่ดาวดวงไหน ช่วยฉันด้วยเถอะ ช่วยฉันตามหา เจ้าเท่านั่นน่ะเอ้ย
ไปเถอะคุณซอมบี้
อ้าวเจ้าหนูไป เมื่อกี้
ผมเริ่มมันสบายด้วยแล้วสิเดี๋ยวผมขอล้างหน้าก่อนนะ
แถวนี้น่าจะหนาวได้เลยเจ้าหนู
โหน้ำก็ไม่ได้อาบมาหลายวันแล้ว
เอ๊ะเจ้าหนูอันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย
ครับปุ่มมีปุ่มด้วยเหรอ
ใช่เจ้าหนูเดี๋ยวฉันขอลองกดหน่อยนะ
เดี๋ยว
อ้าวเจ้าหนู
อ่ะ คุณซอมบี้
เจ้าหนู
คุณซอมบี้ อะไรเนี่ย มันจะไม่ออก
เจ้าหนูฉันกำลังลงไป
คุณซอมบี้รีบลงมา ดีนะว่ายน้ำเป็นถ้าน้ำว่ายน้ำไม่เป็นดิจะตายได้เลย คุณซอมบี้
อ๋ออ๋อ
มันมี spider ช่วยผมด้วย
อ๋อนายจะโดน
ซอมบี้ นั่นน่ะ
โอ้โอ้เฮ้ยแกอืออืออือ โอ้ อ้าว
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยคุณซอมบี้
ที่ไหน ฉันขอดูแผนที่นะเจ้าหนู
หรือว่ามัน อาจจะเป็นทางที่ท่านกู๊ดเขาบอกมาก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละเจ้าหนู
ก็คุณตามแผนที่มาลงตรงนั้นเอ้ยตรงนี้มีกุญแจด้วยท่าน ซอมบี้ไปดูดิ
โอ้กุญแจนี่หยิบมาอันหนึ่งแล้วกัน ฉันหยิบมาแล้ว
อ๋อ
ไหนให้ทำอะไร
แปลว่าท่านกู๊ดเขาพูดความจริง
ใช่เพื่อนฉันพูดความจริงสินะ โอ้ ก่อนที่เขาอยู่อ่ะเขาล้อเล่นฉันเป็นว่าเล่นเลยแล้วก็หลอกเยอะด้วยอันนี้จะเป็นจริง
โอ้ ดีใจจังฮะ
โอ้
แล้วที่นี่มัน
เฮ้ยรูปใครนี่
แถวนี้ป่าดก็ร้องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคุณซอมบี้
ใช่ ร้องเยอะจริงๆ อันนี้รูปฮีโร่บายใช่ไหม แล้วก็รูปแม่มดนะแม่มดเจ้าหนู
คุณซอมบี้ นี่มันอะไรเนี่ยศาลหรือเปล่า
สาร
มีศาลพระภูมิด้วยเหรอ
อ๋อ ขอดูก่อนนะครับ
ขอเข้ามา
ขอดูก่อนนะครับ มาครับเจ้าหนูเฮ้ยหลอนแล้วยิงมีสารด้วยกูดนายเล่นอะไรเนี่ย
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเสียง
อะไรคุณซอมบี้ อย่าชวนหลอนสิ
ฉันคิดเอง เอ๊ะเจ้าหนูได้ยินไหม
ผมได้ยินแต่เสียงปาดเนี่ย
โอเคนะไม่เป็นไร กุดบอกว่ามี ของลึกลับอยู่ในกล่องเฮ้ยเสียงคล้ายๆเพื่อนฉันเลยเจ้าหนูได้ยินไหม
เอ้ย
เอนเดอร์แมนเหรอ
นี่เสียง
ฮะ คงคิดไปเอง
ผมได้ยินเสียงซอมบี้
อ๋อเหรอ ตรงนี้น่าจะมีกล่องตามเข็มทิศแล้วอ้าวเจ้าหนูฉันไปไม่ได้เจ้าหนู
โอเคโอเคผมเดี๋ยวเข้าไปให้นะ
เจ้าหนูลองเข้าหน่อย โอเคเจ้าหนู
ตรงนี้มีตู้เซฟด้วยมันรหัสอะไรเนี่ยคุณ
รหัสเหรอไอเข้าไม่ได้ไอ
จะบ้าเอ้ยงั้นคุณดูตรงนั้นได้ไหม
โอ้
ดูในแผนที่อ่ะที่อุ้ยเอาโอ้โหจะปีนมาเลยแล้วยังไงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ยฉันปีนก่อนมันเจ้าหนูโอ้มาแล้ว
โอ้โหโคตร professional
ตู้เซฟ ทำไงดี
ลองอ่านดูคุณซอมบี้
อุ๊เอ้า
ว่ามันมี อ้าวกุญแจนั่นเหรอ
ใช่เจ้าหนูฉันเปิดได้แล้ว เอ้าฉันไขได้เลยเอ้า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
มีลูกตา Ender ด้วยเหรอคุณซอมบี้
ฉันไม่เคยรู้เลยเคยมันมีลูกตาด้วยมันคืออะไรนะ
มันคืออะไรเหรอครับ
งั้นฉันขอหยิบมาดูก่อนนะเจ้าหนู
อ่ะได้ครับ งั้นผมหยิบมาลูกหนึ่งนะ
ได้เลยเจ้าหนู เอ๊ะทำไมมันขอดีหน่อย
ถ้าพ่อผมเคยสอนตอนเด็กๆว่า ถ้าเรารวบรวม Eye of Ender อันเนี้ยเราสามารถไปหามังกรได้แต่
โอ้นี่คือ Eye of Ender เหรอ
ท่านพ่อเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก
คงไม่มีจริงอะเจ้าหนูน่าจะเป็นลูกแก้วธรรมดามั้ง แต่ทำไมมันแปลกๆไม่รู้
เดี๋ยวคุณซอมบี้
ฮะ
ตรงกล่องนี้
อะไรเจ้าหนู
ตรงกล่องนี้ยังมีอีก2ลูกอ่ะผมเก็บไปก่อนนะ
ฮะ เฮ้ยเจ้าหนู
โอเคผมมี3ลูกแล้ว คุณซอมบี้มีกี่ลูก
ส่วนฉันมีลูกหนึ่งอะเจ้าหนู
งั้นไว้ที่ผมดีไหมหรือว่าไว้ที่คุณซอมบี้ดี
อ่ะเจ้าหนู ไว้ที่เจ้าดีกว่าเจ้าหนูเดี๋ยวฉันปีนออก
เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยแล้วกันว่าอาจจะมีอีก
ปีน
อาจจะมีของที่เราไม่รู้อีกนะคุณซอมบี้นะ
ฮึ เอ้ย ไอ ปีนสิ
ไม่มีแฮะไม่มีอะไรเลยคุณซอมบี้
โอเคเจ้าหนูไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เรารีบกลับไปก่อนดีกว่าไหมเรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าผมว่านะ
โอ้
อันตรายบ้างเสี่ยง
โอ้กลับแล้วนะครับโอ้
เออไปก่อนนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ พวกเจ้าจะไปไหนกันเหรอ
เจ้าบ้านี่มาได้ไงเนี่ยคุณซอมบี้
เจ้าหนูหลบหลังฉันไว้
และ
ได้ครับ
เจ้ากล้ามายึดฐานของข้าและขโมยของของข้าไปอีกงั้นเหรอ
ของแกอะไรนี่ของของกุช แกฆ่ากุชไปใช่ไหมแล้วก็ขโมยฐานลับใช่ไหมไปใช่ไหม
ไอ้เจ้านั่นงั้นเหรอ มันตายไปแล้ว
ไม่
แกไม่รอดแน่แกต้องตาย
ตายซะ
คุณซอมบี้เป็นไรไหมเนี่ย
เจ้าหนูหนีไป
เอาไปอีกลูก
คุณ ผมจะปกป้องคุณเองคุณซอมบี้
เจ้าหนูหนีไป
ตายไปกันสองคนเลย
เจ้าหนูหนีไปอย่าเลยฉันปกป้องเอง
อย่า
โอ้
เฮ้ยกูกะแล้ว กูบอกให้พอก่อน
มึงไม่ตัดสักที
ไม่กะมันตัดไม่ได้มันไม่มีฉากแบบหยุดอ่ะกูกำลังหาที่นั่งไง
กูว่างง อ่า เออ
คุณซอมบี้
โถ่ย
เป็นไรไหมเนี่ย่
ทำไมรางกายฉันใช้การไม่ได้ฉันแปลงร่างไม่ได้เจ้าหนู
พวกเจ้าคงไม่รู้สินะ ถ้ำแห่งเนี้ย มันมีหินที่เรียกว่าหินไคโลอยู่
ไม่จริง มันหายตั้งแต่พันปีที่แล้วนี่
คืออะไรวะเนี่ย
ใช่แต่ถ้ำเนี้ยมันมี
ฮะ แก เจ้าหนู
เฮ้ย
เจ้า
ลงไว้
ซอมบี้ระวัง
เอาไปกินอีกลูก
เจ้าหนูลง
ไม่คุณซอมบี้
ไหนๆพวกเจ้าก็รู้แล้วว่าข้าเป็นใคร ข้าจะเผยโฉมหน้าอันน่ากลัวของข้าให้ดู
แก
อย่า
ฮะ แม่มด
มัน
แกนี่เอง
แม่มดนี่
ตายไปซะเถอะ
ไม่คุณซอมบี้
อย่า
โอเค
ฉันจะตายแล้วเจ้าหนู หลบไว้ก่อนเดี๋ยวฉัน
ผมเริ่มเบลอแล้วคุณซอมบี้
ป้องกันให้
อ่ะอ่ะ
ไม่นะคุณซอมบี้ แก ซอมบี้ อย่าเพิ่งตาย
ตายไปซะก็ดี
เอ้ยเอ็นแมนเอ็นแมนตรงนี้ตรงนี้
ไม่นะ
ฮะเออโห
คุณคิปเปอร์ คุณเอนเดอร์
เอ้ยฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้ว
นี่ นี่พวกเจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
ไอ้เจ้าหนู
เฮ้ย เออ
นี่ฉันเตรียมไว้ให้
เอาพลังข้าไปกิน อย่า
พวกคุณมาจากไหนกันเนี่ย
เออ
ฉันช่วยเอ็นแมนไว้
เจ้าเอนเดอร์แมนเออ เจ้า
คุณ ช่วยรักษาคุณซอมบี้ก่อนได้ไหม
ได้
ข้าเจ็บ
กิน
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกเจ้า
อ๋อ
มันหนีไม่ได้เหรอคุณเอนเดอร์
เออหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่นะ
เออ
คุณเอนเดอร์คุณมาจากไหนเนี่ย
หายตาย
คุณยังไม่ตายอีกเหรอ
ใช่ยังไม่ตาย ต้องขอบคุณกับ creeper มากเลยที่ช่วยฉันไว้น่ะ
ใช่ใช่
แล้วคุณซอมบี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ น่าจะดีขึ้นนะ โอ้
คุณซอมบี้
โอ้ สวัสดีเจ้าหนูอ๋อฉันดีขึ้นแล้วอ๋อ
โอ้ โอ้ยโล่งใจหน่อยนึกว่าเป็นอะไร
อ๋อแกทิ้งฉันไว้ในกลางทะเลทรายคนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย เจ็บใจแท้
เออว่ะ เดี๋ยวนะ คุณเล่าเนื้อเรื่องคุณมาหน่อยได้ไหมผมจำไม่ได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน
โอ้ได้เจ้าหนู เรื่องก็ว่า เอ้ย โอ้ย พวกนั้นไปไหนแล้ว เอ๊ะเสียงใครอะ เฮ้ยต้องแอบฟังซะหน่อย
พวกเจ้ารออยู่ตรงนี้ก่อน ข้าจะไปฆ่าเอนเดอร์แมน นี่มันเป็นคำสั่งของฮีโร่บาย
เอ๊ะฮีโร่บายอ่ะ เอ็นแมน อ้าว ฉันต้องรีบช่วยแล้ว เอ๊ะ ทางไหนนะ เอ๊ะทางนี้เปล่า เอ๊ะ โอ้เจะบ้าเอ้ยคนเยอะเกินทำไงดีอ๋อ พอดีมีวิชาจากอาจารย์ที่ฉันเคย ไปเป็นลูกศิษย์อ่ะนะ ใช้ไงอ่ะอย่างงี้มั้ง อ๋อ เอ๊ะ ไหนลองทดสอบหน่อยสิ ฮัลโหลฮัลโหล ใครวะเฮ้ยไม่มีอะไรเพื่อนคุยกันต่อเฮ้ยเอ๊ะเหมือนมันจะไม่ได้ยิน <laughs> ไปดีกว่า ไอ้น้าแมนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยนั่นเจ้าบ้านอะไรใครเงา เฮ้ย โอ้ นั่นเจ้าบ้านมันทำไมอ่ะต้องไปแอบดูซะหน่อย เอ๊ะ อ๋อ นั่นมันของไอ้น้าแมนนี่ เอ๊ะเจ้านั่นมันมาได้ยังไงนี่ เฮ้ยเจ้านั่นไปแล้วไปตาฉันละ โอเคตาฉันละ เฮ้ย หันซ้ายหันขวาไม่มีใคร เอ๊ะเจ้านั่นหายไปไหนแล้ว เอ๊ะเฮ้ยเสียงใคร Enderman Enderman
เออใครอ่ะ
ตื่นตื่นตื่น นี่ที่นี่มันเป็นกับดัก
เอ้ย
Enderman รีบตื่นก่อน รีบไปกับฉันก่อนเอ้ยนาย Enderman ทิ้งร่างปลอมไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
โอ้ยร่างปลอม
ไอ้ทิ้งไว้แล้วเรียบร้อย
โอเคไปที่นี่เป็นกับดักไปก่อน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
<laughs>
เรื่องก็ประมาณนั้นแหละเจ้าหนู
เดี๋ยวนะคุณซอมบี้ เมื่อกี้อาการเขาเป็นอะไรเหรอ เขายกเท้าขึ้นมาด้วย
อ๋อ อาการน่าจะพักฟื้นนะวันหรือ2 วันนี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหา ยาสมุนไพรแถวนี้มาให้อะนะ
ไม่น่าเลยซอมบี้ไม่น่าจากไปเร็วเลย
โอ้ยฉันยัง
ไม่นะ
เดี๋ยว
ไม่ตายฉันยังไม่ตายโอ้ย
เดี๋ยวคุณเอนเดอร์ยังไม่ตาย
เอาเหรอเอาเหรอ
ใจเย็น
ตายก็แย่แล้วแกนี่ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ
เนาะคุณเอนเดอร์ดิ
ตายนี่เดี๋ยวจะได้ไปงานวัดให้
โอ้โหพัก
เฮ้ยคุณเอนเดอร์
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
คุณนี่มัน พูดจาไม่ดีเลยนะ
โทษที่อินไปหน่อยนะ
โอเคฉันจะไปหาสมุนไพรแล้วกันนะโอเค
โอเค
ฝากดูแลด้วยเจ้าหนู
ได้ครับแล้วคุณจะเอายังไงต่อเนี่ยคุณเอนเดอร์
ก็เดี๋ยวจะกะว่าจะไปดูที่รอบๆแถวนี้อ่ะเผื่อมันจะมีพวกศัตรูตัวอื่นอีก
โอ้ได้เลยครับแต่
โอเค
ระวังด้วยนะคุณเอนเดอร์นะ
ได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวผมเฝ้าคุณซอมบี้เองเฮ้ยหัวคุณน่ากลัวชะมัดเลยฮะ เฮ้ย
โอ้ยเพื่อนหัวแกเป็นอะไรนะ
คุณนี่มันอย่างกับศัตรูจริงๆอ๋อ
โอ้ย
น่ากลัวเนาะคุณซอมบี้ว่าไหม คุณพอจะเดินได้อะไรอย่างเนี่ย
มันขาฉัน ก้าวได้แค่ข้างเดียวเจ้าหนู
นี่เอานี่ไปกินคุณซอมบี้
โอ้ได้เลย โอเค เหมือนอีกข้างหนึ่ง
สดชื่นไหม
จะขยับได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีดาบด้วยคุณซอมบี้น่ากลัวจะมัดเลยฮะ
โอ้
เฮ้ยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะเฝ้าคุณเอง
ได้เจ้าหนูฉันขอหลับก่อนละ
โอ้โอเคครับคุณซอมบี้ไว้เจอกันนะครับ
ครับเจ้าหนู
ผมจะเฝ้าที่นี่เอง
ฮะ
เพราะอะไรน่ะเหรอเพราะฉันมา
พอฉันมาแล้วไงล่ะ